นะโมพุทธายะมะพะทะนะภะกะสะจะัสเพทวาปีสาเจวะอาละวะกาทะโยปิยะขัดคังตาละปะตังทิสวาสเพยขาปรายันติสักะสะวะชิลาวุทัง เวสุวรรณสะขทาวุธังอาละวกสะทุสาวุธังยมณนาสาณยนาวุธังอิเมทิสวาสเพยขาปลายันตินะโมพุทธายะมะพะทะนะ ภะกะสจ,จะสเพทวาปีสาเจวะอารวะกาทะโยปิยะขัดคังตาละปะตังทิสวาสัเพยขาปรายันติสักกะสะวชิลาวุทังเวสุวรรณสะทาวุทัง อาละวะกะสะทุสาวุทังยมนะสะนยนาวุทังอิเมทิสวาสเพยขาปลายันตินะโมพุทธายะมะพะทะนะพะกะส,จสะจะสเพทวาปีสาเจวะ อาละวกาทโยปิยะขัดคังตาละปะตังทิสวาสเพยขาปรายันติสักสะกาาวะชิลาวุทังเวสุวรรณสะทาวุทังอาละวกสะทุสาวุทังยมณสะ นยนาวุทังอิเมทิสวาสเพยขาปลรายันติ